ไม่มีร้อยให้ซื้อได้ครับ แต่ต้องคิดเพลงมานะ แล้วขอเป็นเพลงช้านะคะยูซา แก เราแกล้งแกะได้ไหม ไม่เอาเพลงไว ไม่เอาเพลงไวได้ไหมคะ ดูดูนี่ดูนี่ อื
จิบน้ำหน่อยไหมคะ
ม เดี๋ยวไหนไหนไหนเมื่อกี้
แซด เอ็มอาร์ขีดล่าง แซดเอ็ม
ไหน
อาร์ เชียเอส
อืม
หนึ่งร้อย อาชินชีพแดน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 
อาชินชินนะอาชินชินนะอาชินชินนะไหนเมื่อกี้บอกว่าก้นกระปุกแล้วไง ไม่ได้นอนแล้วครับวันนี้ อันนี้ผมจะได้นอนกี่โมงอะพวกแกไม่เก็บไว้กินไว้ใช้กันเหรอฮะหรือยังไง หรือข้าวมันไม่จำเป็นแล้วชีวิตนี้ ยังไง ยังไง ยังไงก่อน ไม่บอกหรอกแบะแบะไหนเงินออก เงินออกมันก็ต้องเก็บปู เก็บปูฮะ ไม่ต้องนอนแล้ว แล้วอิ่มพุงกลางฮะ อิ่มบิดครับ แกงองแงแล้ว อันไหนดูกันไหนเพลงอะไรคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เพิ่งเติมมาปะเนี่ยไหนเมื่อกี้บอกว่าหมดตูดแล้วไง กินข้าวเมื่อไหร่ก็ได้ เพลงอะไรวะน่ะ โอมงกะลงปงตะมู
แทนเอายังแทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ
เอ้ยเพลงนี้บิมว่าบิมร้องได้
่
บิมว่าร้องได้เว้ยบิมร้องได้ อะไรไม่ได้เดี๋ยวบิมแบะไว้ก่อน แทนชงกาแฟเลยฮะ
แทนเอายัง
แทน อ่ะฮะ
แทนชงกาแฟ
ชงกาแฟ
อยู่ในคาเฟ
อยู่ในคาเฟ่
ที่ไหนวะ แทนชงกาแฟ
แทนชงกาแฟ ด้วยความหวาเว
ด้วยความหวาเว บางคนก็ว่า
บางคนก็ว่า
แทนชงเพื่อเอาเท
แทนชงเพื่อเอาเท
สาวๆเดินผ่านมา
สาวๆเดินผ่านมา ก็เลยพูดว่าคิดไตคิดไตวันนี้อู้คิวจินะ
เลยพูดว่า หุ่นเธอมันโคตรสมัยสมัยเห็นเธอแล้วจะจะเข้าไปเคยเคยดวงตาของเธอช่างงามหยด
มันโคตรสะบือไหม ก็เลยเข้าไปคุยแค่ ดวงตาของเธอมันเยอะ
แต่ว่ารักของเรานั้นยังไม่จบ
แต่ว่ารักของเรามันยังไม่จบ เธอมาทำให้ใจฉันสะลึง ทำให้ผมนั้นแทบจะละลายฮ่าฮ่ายายา อยู่ในคาเฟ่ แทนชงกาแฟ ด้วยความว้าเหว บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าคือกระโมยกึ่ง เพื่อเพียวๆนะเธอใกล้เวลาที่เราได้พบเจอให้พี่คนนี้ได้ดูแลเธอจะใส่ความหวานไปทั้งหัวใจเลย เธอไม่ต้องกังวลความรู้สึกนี้ไม่ต้องใช้ช้อนคนคำว่ารักที่พี่มอบไปมันหวานจนน้ำตาลอายเลยแทนก็ไม่รู้ว่าเธอมีใครหรือเปล่า ถึงพี่ชื่อแทนก็ไม่อยากแทนใครเขา อยากให้คาเฟ่นี้มีแค่เพียงสองเรา เหงา เพราะเธอมีแทนบอย
แทนชงกาแฟ
อยู่ในคาเฟ่ แทนชงกาแฟ ด้วยความว้าเหว บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าอาชิชิเปเฮ อันนี้ชอบเอ้ย อันนี้ยากกระปุชโอ้มันแล้วป่ะอันนี้มันแล้วป่ะกระปุกกระปุกกระปุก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  เธอมันคอสมีสมัยเห็นเธอแล้วอยากจะเข้าไปเคยเคยแต่เธอวางอยากไปกึมกึมหรือเธออยากตามไปดิมดิมดิมเธอมันเครื่องสะบึมสะบึมตอนฉันเห็นว่าสะบึมสะบึมเหมือนกับพี่อะไรอะเหมือนกับพี่แทนบอย แทนชงกาแฟ เพื่อนว่าเอาเท เธอเดินเข้ามา และบอกว่า อะไรอะอัพเอี่ยวอวยอะไรคืออัพเอี่ยวอวย นึกดีไม่ได้เลยคิดได้แต่คำแย่ๆ <laughs> เอาก็เหมือนยากอะเป็นแกแกร้องได้ไหมท่อนเมื่อกี้เขาถามจริงเขายื่นไมค์คืนแกเลยเขายื่นไมค์เมื่อกี้คืนแกเลย ไม่ต้องเอาก็แบบเดี๋ยวไม่คุ้มบิดไงเดี๋ยวไม่ต้องคุ้มบิดไงก็เลยร้องให้ฟังกันหน่อยเออก็บอกว่าร้องได้บอกว่าร้องไม่ได้ก็เดี๋ยวมั่วให้ดูไง
น้ำหน่อยไหมคะ
โอ๊ยโอ๊ย เมื่อกี้มันไวมากอะแก แป๊บนึงนะ